ก็สวัสดีครับพี่น้องชาวเลี้ยงหมูทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้เสียงมันจะเป็นแปลกๆหน่อยนะเพราะว่าเป็นหวัดนะครับ ก็ ช่วงนี้หมูเป็นราคาเนาะลูกหมูเนี่ยทะยานขึ้นสู่ตัวละ 2,200 อ่ะนะครับเท่าที่ได้ยินมานะครับแพงสุด 2,200 นะครับ ก็พอหมูเป็นราคานะครับปัญหาเกิดขึ้นไม่หยุดนะครับน่าเบื่อหน่ายเนาะ ตอนที่มันราคาถูกเนี่ยไม่เคยเป็นไรเลยนะครับ ครั้งที่แล้วผมถ่ายให้ดูนะครับว่า ผมมีหมูที่มันคลอดเนี่ยทั้งหมด2แม่นะครับแม่หนึ่งก็อยู่ตรงนี้นะครับ แม่หนึ่งก็อยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนแม่เนี้ยนะครับที่คลอดไปแล้วเนี่ยปรากฏว่าลูกหมูมันคลอดไม่หมดนะครับมันคลอดไม่หมดแม่มันก็เลยตายไปนะครับ พอแม่มันตายเนี่ยผมก็เลยไปฝังตรงนู้นนะครับ นู่นนะครับ เห็นกองไผ่ไหมผมไปวางไปฝังตรงนู้นแหละนะครับ อาการนะครับ อาการก็คือว่าแม่เนี้ยนะครับ ที่อยู่อ่ะ มันคลอดลูกออกมาทั้งหมด17ตัวนะครับตาย1นะครับ แล้วทีเนี้ยวันต่อมาเนี่ยมันก็ออกมาอีก1ตัวแต่ว่าตายนะคะ ทีเนี้ยพอมันเป็นอย่างนั้นเนี่ย มันก็มีอาการ เหนื่อยนะครับมันหอบแบบแฮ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 บอย่างนี้เลยนะครับ วิธีที่แก้เนี่ยผมก็ไปได้จาก ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเขาบอกว่าให้เอาใบมีดคัตเตอร์เนี่ยกรีดหูมันให้เลือดมันไหลออกนะครับ ก็กรีดบริเวณหูหมู นะครับกรีดตรงเส้นเลือดเลยให้เลือดมันไหลออก เพื่อให้มันนั่งหรือมันนอนนะครับ จากนั้นเนี่ยให้เราเอาน้ำเกลือเนี่ยผมก็ซื้อน้ำเกลือมาใส่ให้มัน นะครับเนี่ย เอาน้ำเกลือมาใส่ให้มัน ปรากฏว่าอาการดีขึ้นนะครับ อาการดีขึ้นผมก็ให้น้ำเกลือประมาณสัก3กระปุกอาการดีขึ้น พอวันที่3นะครับผมก็เลย ให้มันลุกขึ้นเองนะครับพยายามให้มันลุกขึ้นเองพอลุกขึ้นได้ปุ๊บมันก็มีอาการเหนื่อยอีกนะครับหลังจากนั้นไม่นานมันก็ตาย นะครับไม่นานมันก็ตายนะครับก็เลยเอาไปฝังตรงนู้น นะครับเนี่ย เห็นกันไหม นู่นนะครับตรงกองไผ่ตรงนู้นอ่ะไปฝังเรียบร้อยแล้วนะครับประมาณสัก200กว่าโลนะ แต่ว่า ในความโชคร้ายเนี่ยมันก็ยังมีความโชคดีอยู่นะ ผมก็เลยเอาหมูแม่เนี้ยเนี่ยนะครับ ที่มันเป็นลูกกำพร้าเนี่ย ให้มากินนมแม่นี้ต่อนะครับส่วนลูกหมูแม่เนี้ยเนี่ยผมก็แยกออกแล้วไปไว้ตรงนู้นเลย อันนั้นเนี่ยไอ้กองนั้นเนี่ยคือลูกหมูแม่นี้นะ ส่วนลูกหมูที่มันกินนมอยู่เนี่ยมันคือลูกหมูกำพร้านะครับคือลูกหมูกำพร้า นี่อีกชุดหนึ่งนะครับ ผมแยกออกเป็น2ชุดถ้าเกิดให้มันไปกินด้วยกันเนี่ยเดี๋ยวมันจะแย่งนมกันกินไม่พอนะครับผมก็เลยให้มันกิน2ชุดนะครับ พอเป็นอย่างเงี้ยครับไอ้แม่เนี้ยมันจะผอมเลยนะครับมันจะผอมเลยแล้วก็นมมันจะไม่พอผมก็เลยใช้วิธีการซื้อนมกล่องมาให้มันกินด้วย นี่ ซื้อนมกล่องมาให้มันกิน นะครับ ทีนี้ปัญหาที่ตามมาก็คือว่า มันถ่ายเหลวเห็นไหมครับ เนี่ยมันถ่ายเหลว แล้วก็ แม่หมูเนี่ยมันไม่ค่อยให้กินนม นะครับ ก็ไม่รู้ว่า ไอ้หมูไอ้ ล็อตเนี้ยทั้งหมด17ตัวเนี่ยมันจะเลี้ยงโตหรือเปล่า นะครับ ปวดหัวนะครับ หมูที่มันกำลังเป็นราคาเนี่ยมีแต่ปัญหาเข้ามานะครับ พอตอนที่มันราคา50บาทอย่างเงี้ยโอ้โห ไม่มีปัญหาอะไรเลย เลี้ยง100ตัวก็รอด100ตัวนะครับ เหนื่อยนะครับ ส่วนแม่พันธุ์ของผมเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเต็มกรงหมดเลยนะครับตอนนี้ขายออกหมดแล้ว เหลือแค่นี้นะครับ บางตัวก็ติดบ้าง อย่างตัวเนี้ย ติดแน่นอนนะครับ มีป้ายห้อยไว้ เนี่ยติดหมดแล้วนะครับ เหนื่อยนะครับนะ โอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้ครับเพื่อนๆคนไหนเคยมีประสบการณ์อย่างผมเนี่ยก็เล่าให้ฟังหน่อยนะครับว่า เป็นแบบผมไหมนะครับในช่วงที่เป็นหมูเป็นราคาอย่างเงี้ยนะครับมีแต่ปัญหา เกิดแต่ปัญหาเกิดแต่โรคนะครับเหนื่อยเหลือเกิน โอเคครับคลิปนี้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ